ตอนนี้เราก็อยู่กับทางขึ้นชมสะพานมิตรภาพไทยลาว และตอนนี้เราก็อยู่กับ Thee Danesan Channel สวัสดีอีกรอบค่ะ เรามาทำที่นี่มาทำอะไรเอ่ย เราจะเดินข้ามแม่น้ำโขงไปประเทศลาวนั่นเองค่ะ ทุกคนมีใครเดินไปบ้างไหนยกมือขึ้น
ไปละค่ะ เรากำลังจะขึ้นไปชมจุด ชมวิวของสะพานไทยลาวค่ะ Thee Danesan เพิ่งมาครั้งแรกค่ะทุกคน ก็เดินไปนู่นกันแล้ว โทรมาทำไม อยู่นี่ค่ะไม่ต้องโทร
ล่าสุดโทรตามคุณแม่แล้วค่ะ ทุกคนนึกว่าคุณแม่หายไปไหน
เดินยาวๆกันไป แต่เราจะเดินไปนะ เมื่อกี้จากด้านหน้านะ ประตูได้จอดรถริมถนนเลยริมฟุตบาทเลย แล้วก็เดินเข้ามา อยู่จังหวัดหนองคายค่ะ ตอนนี้ Thee Danesan ยังไม่เคยย่างสะพานไทยลาว มีแต่แบบ นั่งรถผ่าน นั่งรถข้ามแม่น้ำแต่ยังไม่เคยเดินผ่าน ไปก่อนละ โบกไม้โบกมือ <laughs> เอ๊ะสวัสดี Thee Danesan ค่ะอ๋อโอเคหน้าตาคุ้นๆนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะตามไปเดี๋ยวจะไม่ทันเขา เสียงว่าท่านเพลิน แบบยาวๆไปเลยค่ะ เดินขึ้นมา จะพบ สองนี้ปุ๊บ ปึ๊บแล้วก็เดินขึ้นมา ผู้ใดที่ยังไม่เคยมานะคะ หวัดดีไม่นะหวัดดีเรา เป็นเพื่อนกันนะ <laughs> ย่างย่างขึ้นต่ำย่างต่ำขึ้นมาเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีป้ายอนุรักษ์นิดนึงห้ามทิ้งขยะในเขตสะพาน นี่ค่ะ ย่างขึ้นมาเลย มือหนีท่องสะพานไทยลาวค่ะ ข้างบน เป็นรถที่วิ่ง เมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้จอดรถอยู่ตรงนู้นสีแดง จอดริม แล้วก็เดินเข้ามา ตามเส้นทาง เอาเอาว่าไงครับ ไม่นะ <laughs> เอาลิ้นห้อยจะไปด้วยเหรอ จะไปน้ำตี ขึ้นมาเฮ็ดหยัง นี่ค่ะ
น้องนิสัยดีมากเลยเป็นคนนำทาง
แล้วน้อง
เป็นคนนำทาง
นี่ก็คุณ ยังไม่ได้เปิดคลิปเลย เปิดคลิปให้หน่อยครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Thee Danesan นะครับ
<laughs>
น้องตัวอ้วนครับ
ไป
ที่จริงเราก็เปิดคลิปไปแล้วค่ะต้นคลิป
พิธีมาครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกครับยายพรบอกว่ายายพร
แกล้งพี่ดีให้เปิดคลิปอีกทีนึง
ยายพรเป็นคนหนองคายแท้ๆแต่ไม่เคยมา
แม่ยายพ่อเนี่ยนะ แม่ยายพ่อก็คือยายของ Thee Danesan อันนี้ก็สามล้อปั่นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แขกไม่รับเชิญ นี่ค่ะ ก็คืนมา หอม ถนนอยู่ขวามือเดินคืนมาค่ะ เสร็จปุ๊บเดินขึ้นมาก็จะเจอธงชาติไทยกับ ฮะแม่นบ่ล่ะ <laughs> ธงชาติไทยหรือธงอหย่างธงเข้าบ่ อ่า เอ ขึ้นมาก็จะเจอธงชาติไทยสองธงคู่ขนานนะคะ บักใหญ่ ไปละ หมุนเพิ่นย่างกันไปพูดล่ะ คือเป็นจั่งซั้นล่ะฮือ บ่ได้ติดไมค์ซะด้วยสิ <laughs> อะไร ย่างเล่น เอาคือว่าจะย่างเล่นซื่อๆ <laughs> ไปเครื่องเนาะ ไปแล้วค่ะ เออ แล้วก็จะมีเล่นคนเดินนะคะ มีเล่นให้สำหรับคนที่เดิน แล้วก็ขวามือก็จะเป็นเล่นรถ ไปปึ๊บ อันนี้ ข้างหลังเขา เออ ตอนนี้แดด สี่โมง <laughs> ค่ะ เพื่อกับพากันขึ้นไม่ย่างเล่น ย่างรับบรรยากาศนะคะ ผู้ใดที่ยังไม่เคยมานะคะ เอาคลิปมาฝาก ไปแล้ว โอ้ ระวังทาง แสดงว่ามีงานแสดงอย่างแน่เลย เสียงขึ้นมาบนนี่ ครับ
Thee Danesan ตะโกนบอกแม่ว่ามีเสียงเพลงครับมี เสียงมาจากฝั่งประเทศลาวค่ะ น่าจะมีงานสังสรรค์เพิ่นนั่นล่ะค่ะ ตอนนี้เฮาก็เดินขึ้นมาแล้วค่ะ เดินบนสะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ เป็นสะพานที่หนึ่งสะพานแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ที่เชื่อมโยงกับมิตรภาพไทยลาว น่าสิแม่นละค่ะหมู่เจ้าค่ะ เสียงมาจากฝั่งเพื่อนบ้านเฮานะคะ แสดงว่าเครื่องเสียงเพิ่นสุดยอดเลยนะ ข้ามแม่น้ำโขงมาฮอดประเทศไทยเลย <laughs> น่าฮักดีเนาะ เสียงม่วนไหม เฮาก็นึกว่าเสียงอยู่ฝั่งไทย ตอนเนี้ยกำลังเดินข้ามค่ะ ยังอยู่ในขอบเขตประเทศไทย แดนไทยค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าแดนไทย อยู่บนสะพานนะคะ บรรยากาศดีดีลมโชยค่ะ เนี่ยล่ะค่ะ เรียกว่าพาเดินข้ามแม่น้ำโขงค่ะ ไปประเทศลาว แต่ว่าเราจะเดินไปได้แค่ครึ่งทาง ซึ่งมีสองประเทศนะคะ ประเทศไทยกับประเทศลาวก็คือแบ่งกันคนละครึ่ง บรรยากาศดีค่ะ ผู้ใดที่ยังบ่มีโอกาสผ่านมาทางนี้ค่ะ อย่าลืมแวะมาที่หนองคายเด้อ สำหรับ Thee Danesan แล้วนั่นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเพิ่นนะคะ ที่เพิ่นได้เดินข้ามแม่น้ำโขง ส่วนแม่น้องที่นะคะน่าจะมาประมาณครั้งที่สองหรือครั้งที่สามแล้วนี่ล่ะค่ะ ตั้งแต่สมัยเพิ่นเปิดสะพานใหม่ๆนู่นล่ะค่ะ มาแล้วก็บ่ได้มาอีกเลย นี่ล่ะค่ะเหตุผลที่บ่อยากปิดเสียงคลิป อยากให้สัมผัสกับธรรมชาติจริงๆ เสียงลมเสียงพัด เย็นสบายแรงๆพี่น้อง แม่น้ำโขงสายนี้นะคะก็ถูกแบ่งเป็นคนละครึ่งระหว่างประเทศไทยและกับประเทศลาว พี่น้องฮักแพงกัน จังหวะดีดีได้เก็บบรรยากาศมาฝากพอดีเห็นรถไฟวิ่งผ่านมา นี่ล่ะค่ะรถไฟที่บอกว่าจากประเทศไทยแล้วกลับไปประเทศลาว <laughs> Thee Danesan บอกว่าบ๊ายบาย
ลมดีมากเลยอะ
Thee Danesan จะย่างไปฮอดสุดทางโน่นล่ะค่ะ
จะต้องเก็บภาพนิ่งภาพอะไรดี
สุดแดนประเทศไทย สุดเขตแดนประเทศไทยค่ะ ช่วงเวลาที่เราไปเดินเป็นช่วงเวลาโดยประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงแลงนั่นเองค่ะ และแล้วเราก็สุดทางแล้วค่ะ สุดเขตแดนประเทศไทย ห้ามผ่านเดินผ่านบ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่ามีกล้องเด้ กล้องวงจรปิดเพิ่นติดตั้งไว้เมืองอยู่ค่ะ ข้ามบ่ได้นะ ลักไก่บ่ได้ และแล้วเราก็สิ้นสุดขอบเขตแดนไทยค่ะ อยู่ระหว่างกลางประเทศไทยและกับประเทศลาว
ตอนนี้เราก็ถึง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดสิ้นสุดนะคะอย่าเพิ่งแย่งหนูพูด ขับเร็วจัง เอาละครับตอนนี้เราอยู่จุดสิ้นสุดของประเทศไทยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นประเทศลาวแล้วนะครับ ใครที่มีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวด้วยนะครับโอ้ยเสียจัง
แบบนี้ก็ได้ ไปแล้วครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe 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 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เป็นจังไดกันแน่คะวิวงามบ่ตอนนี้ก็ยืนอยู่ล่ำกลางแม่น้ำโขงค่ะ ระหว่างประเทศไทยและกับประเทศลาวผู้ใดมีโอกาสอย่าลืมแวะมาเด้อ หากมักคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกเฮาแหน่เด้อจะได้หาบรรยากาศแบบนี้มาฝาก เอาละสมใจแล้ว Thee Danesan ได้ย่างบนแม่น้ำโขงพุ่นแล้ว Thee Danesan เพิ่นมักบักคัก ผู้ใดมีโอกาสอย่าลืมแวะมาเด้อ สามารถเดินขึ้นมาชมวิวบรรยากาศได้เลยนะคะบ่มีค่าใช้จ่ายนะทุกคน นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าเดินข้ามแม่น้ำโขงกัน ผู้ใดมักคลิปแบบนี้อีก อย่าลืมคอมเมนต์บอกเฮาแน่เด้อ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ